เลือกและเปลี่ยนขนาดของวัตถุ เลือกและเคลื่อนย้ายด้วยเครื่องมือ Selection Tool การเลือกและเคลื่อนย้าย Instance นำซิมโบลที่เก็บไว้ในไลบรารีมาใช้งาน แล้วคลิกเครื่องมือ Selection Tool นำเมาส์คลิกที่ Instance ค้างไว้แล้วก็ทำการย้าย เราก็สามารถย้าย Instance ได้แล้ว การเลือกและเคลื่อนย้ายวัตถุ สร้างวัตถุขึ้นมาหนึ่งชิ้น จากนั้นคลิกที่เครื่องมือ Selection Tool คลิกเลือกเส้นด้านบน ทำการย้าย ผลลัพธ์ที่ได้เส้นส่วนบนจะถูกแยกออกมา ต่อไปดับเบิลคลิกที่เส้นขอบ แล้วทำการย้าย ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เส้นขอบทั้งหมดแยกออกมา คลิกเฉพาะวัตถุด้านบน แล้วย้ายออกมา ผลลัพธ์ที่ได้พื้นวัตถุส่วนบนจะถูกแยกออกมา ครอบวัตถุทั้งหมด แล้วทำการย้าย ผลลัพธ์ที่ได้วัตถุทั้งหมดย้ายไปด้วยกัน ดับเบิลคลิกเลือกวัตถุส่วนบน แล้วทำการย้าย ผลลัพธ์ที่ได้ ทั้งพื้นและเส้นส่วนบนจะถูกแยกออกมา ตีกรอบเฉพาะเลือกส่วนที่ต้องการ แล้วย้ายออกมา ผลลัพธ์ที่ได้ พื้นและเส้นส่วนที่ถูกเลือกจะถูกแยกออกมา กรณีมีวัตถุหลายชิ้น ให้ตีกรอบเลือกวัตถุทั้งหมด แล้วย้ายได้เลย เลือกพื้นที่อิสระด้วยเครื่องมือ Lasso Tool สร้างวัตถุขึ้นมาหนึ่งชิ้น คลิกที่เครื่องมือ Lasso Tool นำเมาส์คลิกลากบริเวณที่ต้องการ ใช้เครื่องมือ Selection Tool ทำการย้าย เลือกพื้นที่เป็นรูปทรงหลายเหลี่ยม Polygon Mode จากนั้นทำการลากเส้นตีกรอบตามที่ต้องการ แล้วก็คลิกที่เครื่องมือ Selection Tool เพื่อทำการย้าย หมุนและปรับเปลี่ยนขนาดด้วยเครื่องมือ Free Transform Tool สร้างวัตถุขึ้นมาหนึ่งชิ้น จากนั้นคลิกที่เครื่องมือ Free Transform Tool นำเมาส์ชี้ที่มุม เพื่อปรับขนาด ย่อขยายวัตถุ นำเมาส์ชี้ที่มุมให้เป็นลูกศรโค้งสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา การกลับภาพ นำเมาส์ชี้ที่จุดปรับภาพ แล้วทำการลากเมาส์ไปในทางทิศที่ตรงกันข้ามของจุดปรับ ก็จะก็จะเป็นการกลับภาพ การปรับเอียงวัตถุ นำเมาส์ไปชี้ที่จุดปรับเมาส์จะเปลี่ยนเป็นรูปลูกศรสองเส้น คลิกที่วัตถุค้างไว้แล้วแดรกเมาส์ไปยังตำแหน่งที่ต้องการ การคัดลอกวัตถุ วิธีที่หนึ่ง คลิกที่เมนู Edit เลือก Duplicate จากนั้นทำการย้ายวัตถุ ก็จะได้วัตถุชิ้นที่สอง วิธีที่สอง คลิกขวาที่วัตถุ เลือก Copy คลิกขวา เลือก Paste ก็จะได้วัตถุอีกชิ้นหนึ่งขึ้นมา การย้ายวัตถุ คลิกขวาที่วัตถุ เลือก Cut คลิกขวา เลือก Paste ก็จะได้วัตถุ การลบวัตถุ วิธีที่หนึ่ง คลิกที่วัตถุ แล้วก็กดปุ่ม Delete บนคีย์บอร์ด วิธีที่สอง คลิกที่วัตถุ ไปที่เมนู Edit เลือก Clear การจัดกลุ่มและการแยกกลุ่มวัตถุ สร้างวัตถุขึ้นมาสามชิ้น เลือกวัตถุโดยใช้เครื่องมือ Selection Tool คลิกที่ คลิกที่เมนู Modify เลือก Group ผลที่ได้วัตถุจะเป็นชิ้นเดียวกัน สามารถย้ายไปไหน ย้ายไปพร้อมกันได้ การแก้ไขวัตถุที่ถูกกรุ๊ปให้ดับเบิลคลิกที่วัตถุชิ้นนั้น จากนั้นก็ทำการปรับแก้ไขวัตถุ การวางซ้อนวัตถุและจัดลำดับของวัตถุ สร้างวัตถุขึ้นมาสี่ชิ้น คลิกขวาที่วัตถุ เลือก Arrange แล้วก็เลือก Bring Forward วัตถุจะเลื่อนขึ้นมาข้างหน้าหนึ่งชั้น ต่อไปคลิกขวาที่วัตถุ เลือก Arrange แล้วก็เลือก Bring to Front วัตถุจะเลื่อนขึ้นมาอยู่ข้างบนสุด ต่อไปคลิกขวาที่วัตถุ เลือก Arrange แล้วก็เลือก เลือก Send Backward วัตถุจะเลื่อนไปข้างหลังหนึ่งชั้น ต่อไปคลิกขวาที่วัตถุ เลือก Arrange แล้วก็เลือก Send to Back วัตถุจะเลื่อนลงไปอยู่ด้านล่างสุด